สวัสดีครับวันนี้พบกันกับ การขัดเงา ผิวโลหะนะครับก็วันนี้เราจะมีทองแดงครับ ซึ่งทองแดงเนี่ยก็จะจัดหมวดในอยู่กับ ทองเหลืองนะครับเพราะว่า จะมีอยู่ว่ามีทองแดงแล้วมีนาคอย่างเงี้ย แล้วจะใช้อะไรดีระหว่าง metal polish ตามตัวนี้ metal polish หรือเป็น Gold and Silver Polish นะครับ ต่างกันตรงที่อย่างนี้ครับ ตัว Gold Silver ครับ ทองเงินและนาคเนี่ยซึ่งน่าจะอยู่ ในกลุ่มนี้นะครับเพราะว่านาคเขามีส่วนผสมของทองเยอะกว่านะครับ ก็ยังเพราะว่าแล้วก็ทำให้ตัวเนื้อของโลหะเนี่ย อ่อนกว่านะครับอยู่ใน ทองเงินนาคเลยนะครับถ้าเป็นนาคใช้ตัวนี้นะครับ Gold and Silver ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทองแดง ผมแนะนำเป็น Metal Polish ครับ หรือ Super Gloss ถ้าอยากให้ความเงาที่มาก เงาฉ่ำเงาวับส่องเหมือนกระจกอะไรเงี้ยฮะ ก็ตัวนี้ครับ วิธีการใช้นะครับสำหรับคราบอย่างนี้เราก็ใช้เล็กๆอย่างเงี้ยเราใช้แปรงได้นะ นี่ครับ อันนี้ตัวที่ผมใช้ Super Gloss แล้วนะครับ ครั้งแรกบีบน้ำยาเยอะหน่อยให้ผิวมีความลื่นนะครับเวลาถูเนี่ยแล้วตัวน้ำยาเขาจะได้แทรกเข้าทำความสะอาดของคราบสกปรกได้ดีครับ เวลาที่มีคราบออกมาเนี่ยเหลืองๆเขียวๆดำๆอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกดี ผมว่ามันออกแล้วมันออกแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวความเงาจะเริ่มเข้ามาแล้ว ถ้าคราบขัดเลอะๆมีเทคนิคครับคือร้องเพลงไปด้วยหรือมองอย่างอื่นไปด้วยนะครับพอหันมากลับมาอีกทีอ้าวคราบสกปรกออกแล้วผิวเงาแล้วนี่นาอะไรเงี้ย เป็นเนื่องจากว่าเราหลังจากเราขัดคราบหนักเยอะขัดพระที่เราไม่ได้ถูมาเป็นร่วม เกือบ20 ปี ก็ เราใช้วิธีนี้ครับ ก็มองรอบๆข้างหรือชวนเพื่อนร้องเพลงเนี่ยหรือดูทีวีก็ได้ฮะ คราบเขียวออกมาเลย ตอนที่ถูเราจะเห็นมีฝ้าเล็กๆครับยังไม่เงามากเนี่ยนะครับผ้ามันดำนะครับเรา ใช้ผ้าฝั่งที่สะอาดนะครับ เอาคราบ มันของน้ำยานิดนึง คราบที่อยู่นิดนึงเราใช้ผ้าฝั่งสะอาดมาถูอีกทีครับ เงาแล้วครับ ออกง่ายมากเลยครับ เงาด้วยก็ถ้าเป็นทองแดงนะครับก็แนะนำครับ Metal Polish หรือ Metal Polish Super Gloss ครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ เงาได้นานหมองได้ช้าลงก็แนะนำใช้ Metal Liquid Guard นะครับในการเคลือบอีกทีหนึ่งแล้วใช้บำรุงอยู่เป็นประจำก็ได้ครับเพียงแค่เขย่าก่อนใช้งานนะครับ ก็ เทลงบนผ้าหรือผิวโลหะก็ได้ครับแล้วก็ ถูให้ทั่ว นี่ครับ ตัว Liquid Guard เขาจะมี cleaner อยู่นิดๆครับถ้าเราดูแลอยู่ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยครับก็ใช้ Liquid Guard ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับอันมองนิดน้อยๆเนี่ย นิดเดียวเนี่ย Liquid Guard ทำความสะอาดได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับ เช็ดออกได้เลยครับ ผมว่าหลังจากใช้ Liquid Guard อีกทีเนี่ยดูเงาขึ้นนะ ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการขัดเงาทำความสะอาด ทองแดงครับ ด้วย Autosol Metal Polish Metal Polish Super Gloss และเคลือบเงาด้วย Metal Liquid Guard ครับ